สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวมีน ลัคนามีน แล้วก็ราศีมีนนะคะ ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยค่ะ สามารถดูวันที่การแบ่งราศีใต้คลิปได้นะคะ คุณรู้ตัวว่าคุณเป็นชาวมีน คุณก็ดูคลิปนี้ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปความรักนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงของเพื่อนๆชาวมีนน่ะ ดวงความรักน่ะจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นก็ไปขอดูคนโสดกันก่อนค่ะ ไปดูสถานการณ์ของเพื่อนๆชาวมีนกันนะคะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสด คนโสดชาวมีน Ace of Laurels Knight of Cups แล้วก็จะเป็น The World นะคะ Death คนโสดมีน แล้วก็สาม สามเหรียญนะคะ Three of Laurels ก็ เอ่อ เหมือนกับช่วงนี้เนี่ย คุณโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากเลย คนโสดชาว ชาวมีนเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เหรียญสิ่งที่มีค่าของคุณก็คือเหรียญความมั่น มั่งคั่ง ความมั่นคง หรือคุณกำลังคาดหวังในเรื่องของโอกาส เรื่องของเงินทอง เรื่องของโชคลาภเงินก้อนใหญ่ก้อนโต แล้วก็ Nine of Cups ถามว่าคุณอยากมีความรักไหม คุณก็อยากมีความรักนะ ถ้าคุณได้เจอความรักเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะมอบความรักดีๆ ให้กับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณพร้อมแล้วล่ะตอนนี้นะคะ ไพ่ The World เนี่ย บางคนเนี่ย อาจจะ กำลังคิดว่า เออ ลองคบคนไกล ลองเปิดใจให้กับชาวต่างถิ่นต่างแดน ดูหน่อยก็น่าจะดีนะ บางคนอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์นะ ไพ่เดท เพิ่งจบความสัมพันธ์ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในตัวเอง เบื่อเหลือเกิน คบแต่บางทีเนี่ย คบคนชาติเดียวกันดีกว่า เราไม่เน้นดีกว่าว่าว่าอะไร บางทีคบคนชาติเดียวกันเนี่ย มีแต่อกหักผิดหวังเสียใจ ลองข้ามภพข้ามชาติ ไปพบไปคบต่างถิ่นต่างแดนดู ก็น่าจะดี บางครั้งคนโสดตอนนี้เนี่ย คุณอาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย ได้เปิด ได้เข้าไปในเว็บหาคู่อะไรอย่างนี้ ออนไลน์เนี่ย สื่อรักออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สามเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่าก็มีนะ มีคนที่ เอ่อ เข้ามาพูดมาคุยกันอยู่ แต่อาจจะยังดูดูดูไปก่อนยังไม่ชัดเจน ส่วนใหญ่ที่เข้ามาพูดเนี่ย หรือในตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆชาวมีนเนี่ย เอ่อ โฟกัสคุยในเรื่องของธุรกิจมากกว่า มากกว่าในเรื่องของความรัก แต่ถ้ามีใครสักคนจริงๆก็ ก็ยินดีต้อนรับ เพราะว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ กำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ จบพลังงานเดิมๆ แล้วก็ก้าวเข้าสู่พลังงานที่มองว่า สิ่งใหม่ๆเลยดีกว่า ถ้ามองว่าเป็นความรักเนี่ย ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปคบกับคนใหม่ๆเลยนะคะ อ่า น่าจะจบความสัมพันธ์มาอะไรมา แล้วก็ เริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่า โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ไปดูกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ไพ่อยากจะบอกอะไรกับดวงความรักของคุณเอ่ย ได้ไพ่ The Sun ค่ะ อืม ได้ไพ่ Death จบไพ่ Death แล้วก็ยังเป็นไพ่ The Sun ขึ้นมานะ การเริ่มต้นใหม่จริงๆค่ะ การเริ่มต้นที่สดใส แล้วก็ Page of Laurels ก็ยังเป็นไพ่เหรียญอยู่นะ ไพ่ Strength แล้วก็ไพ่ Ace of Wands ไพ่ Ace of Laurels ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เป็นปีแห่งความสุข เป็นปีแห่งความหวัง เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ชีวิตของเพื่อนๆชาวมีนคนโสดเนี่ย จะมีความสุขมากมาย ถึงแม้ว่านะคะ ไม่โฟกัสเรื่องความรัก ถึงแม้ว่าจะเปิดใจ แต่ถ้ายังไม่เจอเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคุณก็มีจุดโฟกัสอย่างอื่น ก็คือเรื่องการเงินของคุณ การทำธุรกิจเนาะ มันเหมือนกับช่วงนี้คุณ enjoy คุณมีความสุขกับ การพูดคุยในเรื่องของธุรกิจมากกว่า แล้วเป้าหมายของคุณเนี่ยคือเรื่องของความมั่นคง ความมั่งคั่งในชีวิต ทำยังไงถึงจะลงทุนแล้วให้มันแบบผลิดอกออกผล ให้ชีวิตทางการเงินนั้นมีความมั่นคง อนาคตทางการเงินนั้นมั่นคงนะคะ แต่ว่าได้ไพ่ Strength ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าในปีนี้ เอ่อ เอ่อ สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีชาวราศีสิงห์นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ มาเป็นรักแท้ให้คุณก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณอาจจะได้เจอคู่แท้ที่เป็นเพื่อน อ่า เป็นคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ เป็นคู่ที่เข้ามาปกป้องคุณ เป็นผู้ที่เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้เจอกับคำว่ารักแท้ก็ได้ รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย อาจจะมีชาวธาตุไฟเข้ามามอบความรักให้กับคุณก็ได้เช่นกัน มาเป็นความรักครั้งใหม่ให้คุณได้เช่นกันนะคะ อ่า ราศีมีน แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะสนใจไหม เพราะบางคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตา ความพยายามเนี่ยเกี่ยวกับการเงินการทองการลงทุนมากๆ แต่ก็ต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยไม่ว่าคุณจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจก็แล้วแต่นะคะ หรือคุณกำลังตามหาความรักอยู่ก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้เจอกับความรักเป็น ราศีสิงห์ที่เข้ามาหรือเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เข้ามาแบบ ให้คุณได้พบกับความรักครั้งใหม่ก็ได้เช่นกันคนโสดอ่ะ ไปดูกันต่อนะคะ อีกห้าใบว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับพลังงานคนโสดบ้าง ได้ไพ่ Ten of Flowers อืม ไพ่สวยนะ แล้วก็ Knight of Swords ไพ่ Hermit Ten of Swords แล้วก็ King of Swords เอ่อ ต้องบอกว่าจริงๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เพื่อนๆชาวโสดเนี่ย มีไพ่สิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย เมื่อคุณพร้อม คือคุณมองว่าคุณต้องพร้อมในด้านการเงินการทองของคุณก่อน คุณต้องยืนได้ด้วยตัวของคุณเองก่อน เหมือนกับคุณกำลังจะคิดเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีความรัก แต่ต่างคนต่างไม่พร้อม หรือคุณเองก็มีสถานะทางการเงินไม่พร้อม อ่า ปัจ- ปัจจัยนั้นเนี่ย อาจจะทำให้คุณเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็เลยเดท แล้วก็ เหมือนกับจะเปลี่ยนแปลงเรียกว่า transformation ตัวเอง เพราะฉะนั้นการโฟกัสของคุณก็เลย เลยมาอยู่ในจุดที่ว่าคุณต้องมั่งคั่ง คุณต้องร่ำรวยก่อน เดี๋ยวความรักดีๆมันจะตามมา ถ้าคุณคิด ถ้าคุณคิดแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ดีมากๆด้วย เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวของคุณนะคะว่าคุณมีความพร้อมมากแค่ไหนที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่อยู่ที่คุณ บางคนเนี่ยเพื่อนๆชาวมีนบางคนเนี่ยบอกว่า เอ่อ บางคนก็พร้อม แต่บางคนก็บอกว่าฉันยังไม่พร้อม ฉันยังอยากที่จะฝ่าฟัน อยากที่จะแบบทำชีวิตให้ สมบูรณ์แบบมากกว่านี้ บางคนพอใจที่จะอยู่คนเดียว แต่มีเกณฑ์ที่อาจจะมีชาว เอ่อ ราศีกันนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะ มาเป็นความรักครั้งใหม่ให้คุณได้ แต่บางคนเนี่ยออกมาบอกว่าชาวโสดเนี่ยก็ยังอยากจะอยู่เป็นโสด แบบนี้ไปก่อน ยังไม่อยากที่จะมีใคร อยู่คนเดียวก็มีความสุข อ่า อุปสรรคนะคะ สิบดาบเนี่ย อุปสรรคที่ทำให้คุณเนี่ย ไม่อยากที่จะมีความรักหรือยังไม่อยากที่จะมีใครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนั่นก็คือ ตัวของคุณเอง ไม่ได้ ไม่ได้มีใครมาเป็นอุปสรรคและปัญหา มันอยู่กับการปิดกั้นของคุณเอง เพราะว่าคุณเพิ่งจบมา เหมือนคุณเพิ่งจบความรักมาแล้ว ปีนี้เป็นปีที่บางคนเนี่ยอยากจะใช้ความโสดให้คุ้มค่า อยู่แบบยาวๆไปก่อนเลย นะ ตั้งใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว ตั้งใจที่จะ เอ่อ เหมือนกับทำชีวิตเนี่ยให้มีความมั่นคงก่อน ให้ยืนได้ด้วยตัวเองก่อน ให้หัวใจแข็งแรงอย่างเต็มที่ก่อน บางคนก็เป็นเช่นนั้น แต่บางคนก็ยินดีต้อนรับในความรัก ถ้าใครบางคนเปิดใจยินดีต้อนรับที่จะมีความรักเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่นะคะ ที่จะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณไปจนแก่จนเฒ่า ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร คือบางคนเนี่ยคือ energy เนี่ยก็จะแตกต่างกันตรงที่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าได้คนที่เข้ามาในชีวิตแล้วช่วยเหลือเกื้อกูล ช่วยเหลือกันไปสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันไปเนี่ย ก็ดีนะ จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและจะและกัน บางคนก็มีความคิดแบบนี้ก็จะได้คู่ก็จะได้แต่งงาน แต่ถ้าบางคนบอกว่าอยู่คนเดียวไปก่อน สร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้ก่อน ฉันต้องยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองก่อน ก็อาจจะอยู่คนเดียว ในปีนี้นะคะ ต้องอยู่คนเดียวไปก่อน เพราะว่าการตัดสินใจของคุณนั้น มันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่ถ้าตาม topic เนี่ยออกมาบอกว่า อืม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย คนโสดเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่แท้นะ ในปีนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับคนโสด อ่ะ ไปดูสถานการณ์นะคะ ความรักของคนที่มีคู่กันแล้วบ้าง ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักของเพื่อนๆชาวมีนบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะสำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว มีความรักแล้ว คนที่ไม่โสด ไพ่อยากบอกอะไรกับสถานการณ์ความรักคุณบ้าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ไพ่ Judgment Knight of Swords แปดเหรียญ ได้ไพ่ Two of Cups อุ้ย สิบเหรียญ ไพ่สวยมากเลยต้องบอกว่าสวยมากมาย ไพ่ Judgment ออกมาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณทั้งสองคนอ่ะจะได้ประกาศข่าวดีสักทีนึง หลังจากที่ เอ่อฝ่าฟันอุปสรรคกันมานานเนี่ย บางคู่เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเฝ้าเก็บหอมรอมริบ เฝ้าเก็บออม คือเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันหยอดกระปุกร่วมกันมา เหนื่อยร่วมกันมา ถึงเวลาแล้วปีนี้สองถ้วย คุณจะได้ลงเอย คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้เรียกว่าคนรักของคุณจะได้สารภาพรัก แล้วก็มีเกณฑ์มากๆที่จะได้แต่งงานกันลงเอยกันในปีนี้ เพราะไพ่ Judgment ออกมาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะประกาศข่าวดีนะคะ ไพ่สิบเหรียญบอกว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยเป็นคู่ที่ร่วมสร้างกันมา อดทนพยายาม เก็บเล็กผสมน้อย หรือเรียกว่าหยอดกระปุกด้วยกันมาเนี่ย จนแบบตอนนี้คุณพร้อมจริงๆนะ สิบเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของความสมบูรณ์แบบ มีเงินมีทองมีพร้อมทุกอย่าง พร้อมที่จะแต่งงานแต่งการพร้อมที่จะใช้ชีวิตครอบครัว คุณและเขาเหมือนกับว่าเป็นคู่ เอ่อ เหมือนกับเกื้อหนุนกันอะ อุปถัมภ์ คือถามว่าอุปถัมภ์ไหม อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันดีกว่า หมายถึงเป็นคู่สร้างคู่สม เป็นคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถึงเวลาที่จะได้แต่งงานแล้วนะคะ อันนี้เปิดมา ห้า ใบเนี่ย บอกเลยว่า เป็นข่าวดีให้กับคนที่คบหากันมา แล้วก็ทำงาน ร่วมกันมาหยอดกระปุกร่วมกันมา ถึงเวลาที่จะได้ประกาศข่าวดีในปีนี้แล้วเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ใครที่ อันนี้ energy นี้นะคะต้องบอกว่าบางคนเนี่ยคบอยู่กับชาวธาตุลม ธาตุดิน แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ ไปดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะ กับคนที่มีคู่แล้ว สามถ้วย อู้ได้ประกาศข่าวดีแน่นอน เฉลิมฉลองค่ะ การเฉลิมฉลอง การแต่งงาน การมั่นหมาย โอ้ ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับชาวมีนนะ สามเหรียญ Ace of Wands แล้วได้ไพ่ Queen of Cups คุณได้เป็นเจ้าสาว คุณได้เป็นเจ้าบ่าวแน่นอน คุณเชื่อไหม ในปีนี้ จริงนะ แล้วก็ The World คู่รักแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล ใครคบหาอยู่กับคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลต่างประเทศ คนละซีกโลกกับคุณนะคะ มีเกณฑ์มากๆที่เขาคนนี้จะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณเพื่อที่จะมา ประกาศข่าวดี การแต่งงานจะเกิดขึ้นสามเหรียญมีการพูดคุยการเจรจาสินสอดทองมั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยคะเอ่อหญิงสาวคนนี้เนี่ยพร้อมที่จะเจรจากับคุณแล้ว คุณจะแต่งงานกับเธอไหม คุณพร้อมหรือยัง เพราะฉะนั้นชาวมีนคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเตรียมตัวให้พร้อมนะ เจ้าสาวจะเปิดทาง คนที่คุณคบคุณคุยเนี่ยจะเปิดทางให้คุณนะคะ Ace of Wands เนี่ยมีโอกาสที่คุณเนี่ยปีนี้เมื่อได้แต่งงานแต่งการกันแล้วเนี่ยมีโอกาสจะได้ร่วมหุ้น จะได้ลงทุนทำธุรกิจด้วยกันด้วย เป็นปีแห่งความสงบสุข เป็นปีแห่งความรักแบบ เหมือนกับว่าการรอคอยมานานเนี่ยมันสมหวังมันปลาบปลื้มมันคุ้มค่ากับการรอคอย คุณจะได้ใส่ชุดเจ้าสาว คุณจะได้ใส่ชุดเจ้าบ่าวนะคะ ใครที่บอกแล้วไงว่าใครที่ยิ่งต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเนี่ยบอกได้เลยนะว่าโดดเด่นมากๆ คุณจะได้รับข่าวดี สิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับความรักของเพื่อนๆชาวมีนในปีนี้นะคะ มากมายเลย อืมไพ่อยากบอกอะไรอีก ไพ่ The Empress ไพ่ขึ้นมาแต่ไพ่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ไพ่ Page of Cups ไพ่สี่ถ้วย แล้วก็ The Lovers อู้ย ไพ่ความรักขึ้นมาเพียบเลย ไพ่ The Star ใครที่กำลังคบหาอยู่กับคนอายุน้อยกว่าเป็นรักต่างวัยนี่ต้องบอกว่ารักต่างวัยนะ Page of Cup ใครกำลังคบอยู่กับคนชาวธาตุน้ำนะไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวหรือว่าจะเป็นชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ยถึงเวลาแล้วนะคะที่เขาจะเปิดเผยความในใจให้กับคุณสี่ถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยก็ได้เมื่อไหร่คนนี้จะเปิดใจเมื่อไหร่คนนี้จะยอมรับในความต่างวัยเมื่อไหร่คนนี้เนี่ยจะเหมือนกับ อืมเหมือนกับยังไงเดีย ตอบรับรักสักทีหนึ่งนะคะดูกันมองกันไปมองกันมาเฝ้าเพียรพยายามมานานแล้ว The Lover ขึ้นมาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยถึงเวลาที่คนรักต่างวัยของคุณนะคะสาวน้อยหนุ่มน้อยของคุณเนี่ยจะเปิดใจที่จะยอมรับความรักตกลงใจที่จะ สารภาพหรือว่าอ่ะเมื่อคุณสารภาพรักกับเขาเขายินดีที่จะ ต้อนรับความรักของคุณนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่เขาพร้อมด้วยแล้วก็ไพ่เดอะสตาร์เนี่ยบ่งบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งความสุขเป็นปีแห่งความสมดุลเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นไปในแบบที่ที่ดีมากๆ ความสมบูรณ์แบบความสมดุลจะเกิดขึ้นกับความรักของคุณก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเฝ้าเพียรพยายามมามากเลยมามากมายกับคนคนนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะด้วยความต่างวัยอาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเขาอาจจะดูสถานการณ์ของคุณว่าคุณรักเขาจริงไหมโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เชื่อว่าปีนี้เป็นปีแห่งความลงตัวแล้วก็ชื่นมื่นมากๆเลยนะคะความรักของคุณจะมีความสุขสมความปรารถนาใครที่รอคอยมานานกับ energy นี้ ไปไปสรุปกันห้าใบนะคะให้กับความรักของเพื่อนๆชาวมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณได้ไพ่ Nine of Flowers Three of Wands Six of Wands แปดถ้วย เอาจริงๆนะ ปีนี้เป็นปีแห่งการสละโสดเลยนะคะสามดาบอ่ะเป็นปีแห่งการสละโสดเลยถึงไพ่จะออกมาแบบนี้แต่พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยสวยหรูแล้วก็ perfect ก็ต้องบอกว่าอย่างเก้าเหรียญเนี่ยใครที่เป็นคนโสดปีนี้คุณได้สละโสดอย่างแน่นอนนะคะสามไม้เท้าใครที่รอคอยคนรักที่เราบอกไปแล้วเนาะต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลชะเง้อเฝ้าชะเง้อแลมองว่าเมื่อไหร่ เอ่อเขาจะมาเดินทางมาเมื่อไหร่จะได้คุยกันเมื่อไหร่จะได้เจอกันเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณสมหวังมากๆ Six of Wands เนี่ยเป็นปีแห่งความสำเร็จ เป็นปีแห่งชัยชนะใครคาดหวังอะไรในเรื่องความรักนะคะจะสมหวังในเรื่องนั้น แล้วก็ไพ่ Ace of Cups แล้วก็ไพ่สามดาบเนี่ยออกมาบอกว่าใครที่ โดนเท ใครที่ผิดหวัง ใครที่แบบ มีความรักที่แบบ คือทุ่มเทให้กับความรักสุดๆแล้ว แต่ความรักนี้ยังทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณแบบเหมือนกับว่า หวังว่าจะได้เจอกับความรักที่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละ จะมีคนเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณ จะมีคนเข้ามาทำให้คุณเนี่ยหายเจ็บหายปวดจากความรักที่เจ็บปวดนะคะ เป็นปีที่เขาเรียกว่าเป็นปีที่ดีมากๆ เกี่ยวกับความรักของเพื่อนๆชาวมีนทุกๆสถานะนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ และก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม คลิปนี้ก็ลาไปก่อน มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ